อัปเดตข่าวสารของลิเวอร์พูลทุกวันก่อนใคร อย่าลืมกดติดตามช่องของเราเอาไว้ด้วยนะครับ เจอเก้นคล็อปอัปเดตอาการบาดเจ็บมาเน่หลังไร้ชื่อเกมทุบเวสต์แฮมยูไนเต็ด เจอเก้นคล็อปกุนซือของลิเวอร์พูลระบุว่าอาการบาดเจ็บของซาดิโอมาเน่นั้นไม่ได้รุนแรงจนถึงขั้นน่าเป็นห่วงเลย เพียงแต่ว่าเจ้าตัวไม่พร้อมที่จะลงเล่นในเกมกับเวสต์แฮมยูไนเต็ดเท่านั้น เจอเก้นคล็อปผู้จัดการทีมของลิเวอร์พูลกล่าวว่าซาดิโอมาเน่ปีกคนเก่งของทีมไม่ได้บาดเจ็บร้ายแรงแต่อย่างใดหลังจากที่ดาวเตะชาวเซเนกัลไม่มีชื่ออยู่ในทีมชุดที่หงส์แดงลิเวอร์พูลบุกไปชนะเวสต์แฮมยูไนเต็ด 3-1 ในเกมพรีเมียร์ลีกอังกฤษเมื่อวันอาทิตย์ที่ 31 มกราคมที่ผ่านมา ก่อนถึงเกมนั้นล่าสุดซาดิโอมาเน่เพิ่งจะโชว์ฟอร์มเก่งด้วยการทำ1ประตูกับอีก1แอสซิสต์จนช่วยให้ทีมบุกไปคว้าชัยชนะเหนือท็อตแนมฮอตสเปอร์ 3-1 เมื่อวันที่ 28 มกราคมที่ผ่านมาแต่แล้วเขาก็ต้องมาพลาดเกมกับเวสต์แฮมยูไนเต็ด หลังจากที่เจ้าตัวมีอาการบาดเจ็บกล้ามเนื้อจากเกมกับไก่เดือยทอง เจอเก้นคล็อปได้ให้สัมภาษณ์ในช่วงก่อนเกมทุบเวสต์แฮมยูไนเต็ดว่า อาการบาดเจ็บของมาเน่นั้นมันเกิดขึ้นในเกมกับท็อตแนมฮอตสเปอร์ที่จริงแล้วมันก็ไม่ใช่อาการที่ร้ายแรงอะไรหรอกนะแต่มันก็รุนแรงมากพอที่จะทำให้ตัวเขาไม่มีส่วนร่วมกับเกมวันนี้ เจอเก้นคล็อปบอสใหญ่ของลิเวอร์พูลให้สัมภาษณ์ กลับหงส์แน่อูนิโอนเบอร์ลินไม่เปลี่ยนใจส่งคาริอุสกลับหงส์ถึงแม้ว่าได้ประเดิมสนาม บิลสื่อชื่อดังของประเทศเยอรมนีได้ออกมารายงานข่าวว่าลอริสคาริอุสนายทวารจอมเหวอของลิเวอร์พูลนั้นจะยังคงโดนส่งกลับลิเวอร์พูลเหมือนเดิมถึงแม้ว่าเจ้าตัวเพิ่งจะได้ประเดิมสนามกับอูนิโอนเบอร์ลินเป็นครั้งแรกนับตั้งแต่ย้ายไปร่วมทีมลอริสคาริอุสนายด่านชาวเยอรมนีได้โอกาสลงสนามในช่วง 20 นาทีสุดท้ายระหว่างเกมที่อูนิโอนเบอร์ลินพบกับโบรุสเซียมึนเช่นกัตบรักเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมาหลังจากที่อันเดสลูทนายทวารตัวจริงของทีมปะทะเข้ากับมาคัสตูลามกองหน้าของคู่แข่ง โดยคาริอุสนั้นแทบไม่ได้วอร์มอัพก่อนลงสนามแต่ก็ต้องลงไปประจำหน้าที่ในทันทีซึ่งในเกมดังกล่าวเป็นการลงเล่นในศึกบุนเดสลีกาเยอรมนีเป็นหนแรกนับตั้งแต่ที่เจ้าตัวเคยอยู่กับไมน์ในปี 2016 โดยผู้รักษาประตูวัย 27 ปีรายนี้ถูกมองว่าเป็นมือสองที่แพงเกินไป และหงส์แดงเองก็อยากจะขายเขาแบบถาวรมากกว่าที่จะต้องคอยช่วยจ่ายค่าเหนื่อยหากปล่อยไปให้สโมสรอื่นยืมตัวอีกครั้ง โดยลอริส คาริอุสนั้นกลายมาเป็นส่วนเกินของลิเวอร์พูลนับตั้งแต่เกมนัดชิงชนะเลิศของศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกที่ลิเวอร์พูลพ่ายแพ้กับเรอัลมาดริดเมื่อปี 2018 ซึ่งตัวเขาทำพลาดไปถึง 2 จาก 3 ประตูที่ทีมเสียประตูไปในนัดนั้น เจอร์เก้นคล็อปเผยลิเวอร์พูลต้องเปลี่ยนแผนตอนพักครึ่งในเกมทุบเวสต์แฮม เจอร์เก้นคล็อปกุนซือลิเวอร์พูลออกมาระบุว่าตัวเขาได้ทำการเปลี่ยนแผนการเล่นเล็กน้อยในช่วงพักครึ่งจนนำไปสู่ชัยชนะเหนือเวสต์แฮมยูไนเต็ด 3-1 เจอร์เก้นคล็อปนายใหญ่ชาวเยอรมนีได้ออกมากล่าวหลังจบเกมที่ลิเวอร์พูลเอาชนะเวสต์แฮมยูไนเต็ดไป 3-1 ว่า เกมนี้มันเป็นเกมที่ยอดเยี่ยมมันเป็นเกมระดับมืออาชีพมาก ต้องถือว่าทีมของพวกเรา control เกมกันได้ดีกับการพบทีมที่โดยปกติจะเล่นบอลกลางอากาศ พวกเราไม่ได้สร้างโอกาสได้มากพอในช่วงครึ่งแรกหลังจากนั้นพวกเราก็มีการปรับเปลี่ยนกันเล็กน้อยในช่วงพักครึ่งและมันก็ได้ผลพวกเราทำได้ถึง3ประตูที่น่าเหลือเชื่อ เจมิลเนอร์นั้นมีสัญญาณอาการบาดเจ็บแต่เขาก็ยังสบายดีเขามีอาการบาดเจ็บบางอย่างที่เอ็นหลังหัวเข่าดังนั้นพวกเราจึงเลือกช่วงเวลาที่เหมาะสมในการเปลี่ยนตัวเขาออกมา ส่วนเซอร์ดานชากิลี่นั้นผมคิดว่าเขาผ่านบอลได้อย่างรวดเร็วมากสิ่งที่โมฮัมเหม็ดซาลาห์ทำก็น่าเหลือเชื่อมากจริงๆ บอลแรกของเขาเรียกได้ว่าสุดยอด เด็กๆเหล่านี้เป็นกลุ่มทีมที่ดีพวกเขาไม่มีความสุขที่ไม่ประสบความสำเร็จหรือแม้กระทั่งในเกมที่พวกเขาไม่ชนะ แต่พวกเขาก็มีทัศนคติที่ถูกต้องกันอยู่เสมอ เจอร์เก้นคล็อปบอสใหญ่ของลิเวอร์พูลให้สัมภาษณ์ โมฮัมเหม็ดซาลาห์ออกโรงกระตุ้นหงส์ต้องเดินหน้าเก็บ3แต้มกันต่อไป เผยว่าส่วนตัวไม่ชอบ VAR ทำให้การแข่งขันฟุตบอลหมดสนุก โมฮัมเหม็ดซาลาห์ดาวยิงตัวเก่งของลิเวอร์พูลออกโรงกระตุ้นเพื่อนร่วมทีมให้เก็บชัยชนะต่อไปเรื่อยๆหลังเกมกับเวสต์แฮมยูไนเต็ดและยอมรับว่าตัวเขาไม่ชอบ VAR ที่ทำให้การแข่งขันฟุตบอลมันสนุกน้อยลง โมฮัมเหม็ดซาลาห์แข้งวัย 28 ปีเพิ่งจะทำไป2ประตูแบบสุดสวยพาทัพหงส์แดงลิเวอร์พูลบุกไปเอาชนะขุนค้อนเวสต์แฮมยูไนเต็ดถึงถิ่น3-1 และเป็นการสร้างสถิติใหม่ให้กับตัวเขาเองด้วยการทำประตูเกิน 20 ลูกให้กับทีม4ฤดูกาลติดต่อกันเข้าไปแล้ว วันนี้เป็นชัยชนะที่ดีมากสำหรับพวกเราจากเกมเยือน2นัดติด พวกเขาเป็นทีมที่แข็งแกร่งและเล่นกันได้ดีแต่ผมเองก็เคยยิงประตูใส่พวกเขามาบ้างแล้ว โมฮัมเหม็ดซาลาห์กล่าวกับสกายสปอร์ตหลังจบเกม พวกเราต้องก้าวกันต่อไปและเก็บชัยชนะเรื่อยๆ วันนี้มันถือเป็นความรับผิดชอบครั้งใหญ่ของผม เพราะว่าซาดิโอมาเน่และโรเบโต ฟิมิโนไม่ได้ลงสนาม ผมไม่ได้ชอบ VAR เลย ผมคิดว่ามันทำลายความสนุกของฟุตบอล ในบางประเทศเขายกประโยชน์ให้กับศูนย์หน้ามากกว่า ผมก็ไม่อยากจะแสดงความคิดเห็นอะไรมากมายหรอกนะ เพราะว่าผมกลัวที่จะโดนปรับ แต่ตามความคิดเห็นของผมแล้วก็คือผมไม่ค่อยชอบมันเลย หากคุณอยากจะคว้าแชมป์ลีก คุณก็ต้องชนะทุกเกม แมนเชสเตอร์ซิตี้เองก็เคยมีช่วงเวลาที่ยากลำบากเมื่อต้นฤดูกาล และพวกเราก็มาเจอช่วงเวลาแบบนั้นเหมือนกันเมื่อไม่กี่เกมที่ผ่านมา โมฮัมเหม็ด ซาลาห์ปีกตัวจี๊ดของลิเวอร์พูลให้สัมภาษณ์ จอร์แดน แฮนเดอร์สันยิ้มได้ หงส์แดงฟอร์มแรงต่อเนื่อง พร้อมชมนาธาเนียล ฟิลิปว่าเล่นได้อย่างโดดเด่น จอร์แดน แฮนเดอร์สันกองกลางกัปตันทีมของลิเวอร์พูลออกมาแสดงความยินดีกับชัยชนะเหนือเวสต์แฮมยูไนเต็ด 3-1 พร้อมชื่นชมนาธาเนียล ฟิลิปปราการหลังคู่ขาว่าโชว์ฟอร์มได้อย่างโดดเด่น จอร์แดน แฮนเดอร์สันกองกลางกัปตันทีม ออกมาให้สัมภาษณ์หลังจบเกมว่า พวกเรามี2เกมที่ดีมาก 2เกมที่พวกเราฟอร์มดี และ2ผลการแข่งขันที่ดี การแข่งขันมาถึงอย่างรวดเร็ว และพวกเราก็มีเกมใหญ่ในช่วงกลางสัปดาห์เป็นการพบกับไบรตัน เราต้องทำให้ได้แบบนี้ต่อไปจนกระทั่งจบฤดูกาล เวสต์แฮมยูไนเต็ดนั้นอันตรายอย่างมากในการเล่นลูกตั้งเตะและเกมโต้กลับ ผมคิดว่าพวกเราเล่นเกมรับกันได้ดีทั้งทีม ผมคิดว่านาธาเนียล ฟิลิปนั้นโดดเด่นมาก ทุกคนต่างก็ล้วนมีส่วนร่วม โดยรวมแล้วพวกเราพอใจกับฟอร์มการเล่น พวกเรารู้ดีถึงคุณภาพในทีมของเรา โดยเฉพาะอย่างยิ่งในช่วงพื้นที่สุดท้าย จริงอยู่ว่าพวกเรามีจังหวะที่ทำประตูไม่ได้อยู่บ้าง แต่พวกเราก็ไม่เคยเสียสมาธิ นั่นแหละคือฟุตบอล เราต้องรักษาความสม่ำเสมอ และดูว่ามันจะทำให้พวกเราไปอยู่ตรงไหน หวังว่าพวกเราจะมีนักเตะหายจากอาการบาดเจ็บกลับมา1หรือ2คนในสัปดาห์หน้า จอร์แดน แฮนเดอร์สันกองกลางกัปตันทีมของลิเวอร์พูลให้สัมภาษณ์ แล้วแฟนลิเวอร์พูลคิดว่าในนัดหน้าที่ลิเวอร์พูลของเรามีคิวเจอกับไบรตันนั้นลิเวอร์พูลของเราจะสามารถทำผลงานสุดแกร่งและเก็บชัยชนะได้หรือเปล่า อย่าลืมแสดงความคิดเห็นของคุณเอาไว้ในช่องคอมเมนต์ด้วยนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมข่าวสารจากช่องของเราด้วยนะครับ อย่าลืมช่วยกดไลค์และกดแชร์คลิปนี้ และกดติดตามช่องของเราเอาไว้ เพื่อรับชมข่าวของลิเวอร์พูลต่อไปนะครับ ขอบคุณครับ